สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทศใต้ค่ะ
และผมสิงห์ส่วนสิงห์คำครับ
เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้อัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกของรายการกันก่อนกับช่วงสาระน่ารู้ค่ะ สาระแรกวันนี้ไปที่ไหนดีคะ
ไปเริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียก่อนเลยแล้วกันนะครับทางด้านของคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆครับรายงานมาว่านายมาริษ เสงี่ยมพงษ์เอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราครับก็ได้เป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถณศาลาไทยสถานเอกอัครราชทูตโดยงานนี้ครับก็มีข้าราชการทีมประเทศไทยตัวแทนชุมชนไทยในออสเตรเลียรวมถึงชาวต่างชาติกลุ่มเพื่อนคนไทยแล้วก็นักกอล์ฟครับจากไทย 5 รัฐด้วยกันที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟควีนส์คัพก็เข้าร่วมในงานดังกล่าวอย่างคับคั่งด้วยนะครับพร้อมกันนี้ก็มีทางด้านของนางสาววรางคณาพฤกษาโรจนกุลนักศึกษาปริญญาเอกวิชาชีววิทยาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียได้ร่วมเล่นไวโอลินบรรเลงเพลงเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ผู้ไปร่วมงานได้ฟังกันอย่างน่าประทับใจทีเดียวครับ
ส่วนสาระที่ 2 ในวันนี้นะคะกลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างค่ะ คุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมารีก็รายงานมานะคะว่า บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเขาได้จัดกิจกรรมเนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยร่วมกับกลุ่มอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย จัดการแสดงเฉลิมพระเกียรติที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ ประกอบไปด้วยการแสดงชุดฉุยฉายพราหมณ์ ระบำกินรีร่อน โขนตอนพระรามตามกวาง และตอนยกรบค่ะ และที่น่าชื่นชมไปกว่านั้นนะคะก็คือนักแสดงเป็นพนักงานบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ โดยมีคุณบิ๊กสุววัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับช่วงภัยต่างแดนและนาทีธรรมนาทีทองครับ มาถึงช่วงภัยต่างแดนของเราในวันนี้ครับต้องถามคุณรัตนมนว่ามีภัยต่างแดนอะไรมาฝากเตือนคุณผู้ชมกันครับ
เช่นเคยค่ะคุณสิงห์สุวรรณคะวันนี้ค่ะท่านผู้ชมฝากเตือนนะคะว่าคุณผู้ชมที่ไหนที่จะไปเที่ยวยุโรปนะคะหลากหลายประเทศค่ะก็ให้ระมัดระวังสำหรับกลุ่มมิจฉาชีพจะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะที่แฝงตัวอยู่ในฝูงชนค่ะพฤติกรรมค่ะก็จะเข้ามาแย่งกระเป๋าแล้วก็ทรัพย์สินเอาซึ่งหน้าเลยอย่างบ้านเราก็จะเป็นการฉกชิงวิ่งราวอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าที่นู่นก็คือมาแย่งกระเป๋าไปแบบซึ่งหน้าแบบนี้เลยค่ะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะสำหรับแก๊งมิจฉาชีพผู้หญิงเนี่ยก็จะอ้างตัวว่านะคะคนคนนั้นเนี่ยเป็นแฟนเขานะคะก็เหมือนกับว่าอย่ายุ่งเรื่องของซึ่งกันและกันเรื่องส่วนตัวของคนสองคนอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะคะเขาก็จะบอกว่าพูดประมาณทำนองเดียวกันว่ากลับบ้านไปด้วยกันเพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยแบบนี้นะคะหากเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะให้รีบตะโกนแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะคะมีหน่วยงานไหนหรือว่ามีใครที่อยู่ณตรงนั้นเนี่ยนะคะรีบแจ้งทันทีเลยค่ะพวกกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ก็จะวิ่งหนีหลบไปเองนะคะเพราะฉะนั้นระวังด้วยค่ะสำหรับในเรื่องของกระเป๋าแล้วก็สิ่งของมีค่าต่างๆนะคะที่เดินทางไปเที่ยวที่ยุโรปณขณะนี้ค่ะ
ครับ ท่านั้นก็เป็นในส่วนของภัยต่างแดนที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ความประหยัดนั้นเป็นคุณธรรมที่จำเป็นมากสำหรับการดำรงชีวิตของคนเรา ความประหยัดนั้นท่านใช้คำอยู่คำหนึ่ง ซึ่งถ้าใครตีความเข้าใจก็จะปฏิบัติถูกต้อง นั่นก็คือท่านใช้คำว่ามัธยัสถ์ มัธยัสถ์แปลว่าปฏิบัติอยู่ตรงทางสายกลาง ทำยังไงเราจึงจะค้นพบทางสายกลางในการบริโภคปัจจัยสี่ซึ่งเป็นที่มาของการปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าการประหยัด คำตอบก็คือ เวลาที่เราใช้ปัจจัยสี่ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อาหาร ยารักษาโรค ที่พำนักพักอาศัย เงินตราตลอดจนถึงข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เวลาที่เราใช้สิ่งของเหล่านี้ ให้เรามุ่งไปที่คุณภาพของสิ่งนั้นเป็นสำคัญ หรือคุณค่าแท้ของสิ่งนั้นเป็นสำคัญ ถ้าเราใช้อะไรก็ตามคำนึงถึงคุณภาพ คำนึงถึงคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆเป็นตัวตั้ง ไม่เอาสังคมเป็นตัวตั้ง ไม่เอาแฟชั่นเป็นตัวตั้ง ไม่เอาค่านิยมของสังคมในขณะนั้นๆเป็นตัวตั้ง เราจะสามารถประหยัดเงินได้มหาศาล นี่แหละหัวใจของการประหยัดก็คือ บริโภคปัจจัยสี่โดยการคำนึงถึงคุณค่าแท้เป็นสำคัญ
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้การทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณชาครีทิพย์เสวิกุลนะครับเป็นเลขานุการเอก และทำหน้าที่กงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ก็ไป รับตำแหน่งนี้ กี่ปีแล้วฮะ
ปีนี้เป็นปีที่3นะครับ
ที่ต้องถามเพราะว่า ถ้าไปอยู่นานเนี่ยแสดงว่าจะรู้ปัญหาเยอะจะได้ถามมากหน่อย
ครับผม
และ ทีนี้อิหร่านก็เป็นประเทศที่น่าจับตามองสำหรับคนไทย
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ถือว่า ก็เป็นตลาดแรงงานเราส่วนหนึ่งแต่สภาพปัจจุบันอิหร่านเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับก็ตามที่เราทราบจากทางข่าวโดยทั่วไปนะครับถ้าติดตามก็จะทราบว่า
ครับ
เขาก็อยู่ภายใต้ความกดดันพอสมควรนะครับทั้งทางด้าน
ครับ
การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจโดยอเมริกาและโดยประเทศตะวันตกนะครับผม
ครับ
ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์นะครับ
ครับ
ครับผม ก็ทำให้ ก็ตกเป็นประเทศที่อยู่ในสายตาของประชาชนนะฮะโดยตลอดเวลานะครับ
ครับแต่การสู้รบนี่น้อยลงเนี่ย
คือปัญหาด้านการใช้ความรุนแรงทางการทหารเนี่ยยังไม่มีนะตอนนี้นะครับแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลานะฮะครับผม
ครับ เพราะเราอยู่นี่หมายว่าคนที่ในชาวอิหร่านเองชาวต่างชาติที่อยู่ในกรุงในอิหร่านเองเนี่ยมีความรู้สึกไหมเครียดไหมอยู่ไปแล้วเครียดไหมหรือต้องคอยระวังตลอด
ครับ คือเครียดก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้ปัญหาที่จะเจอก็คือความกดดันที่เป็นผลมาจากไอ้มาตรการการคว่ำบาตรเหล่านี้นะครับอย่างเช่นค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมาโดยตลอดหรือ
ครับ ครับ
ข้อจำกัดต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนที่เคยคุ้นชินในประเทศที่เราเคยอยู่นะครับ
ครับ เพราะต้องระมัดระวังด้วย
ก็ด้วยครับผมในส่วนหนึ่งนะครับก็เพื่อไม่เป็นการไม่ประมาทนะครับ
ครับแล้วเวลามีเหตุการณ์ที่คือมาตรการในการเตือน
ครับ
คนไทยเองเตือนยังไงแล้วก็ทางอิหร่านเขามีการมาตรการเตือนภัยอย่างไรบ้าง
ครับผมคือทางอิหร่านเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีระบบที่ พร้อมเพรียงของเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในส่วนของคนไทยเนี่ยที่นู่นคงต้องขออนุญาตเรียนว่าเรามีคนไทยอยู่ประมาณ200-250 คนนะครับ
ครับ
แล้วก็ เราก็ต้อง แบ่งกลุ่มนะฮะว่าเรามีนักเรียนอยู่ประมาณ60 คนนะครับซึ่งโชคดีของเราก็คือนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะรวมตัวกันอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองกุมนะครับอันเป็นเมืองสำคัญทางศาสนานะครับคือเราจะมีข้อมูลของคนไทยที่ค่อนข้างอัปเดตนะครับเพราะว่าด้วยจำนวนที่ประมาณนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็สามารถที่จะเข้าถึงได้พอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเราก็จะมีการเหมือนกับมีตัวแทนในแต่ละย่านนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้ามีอะไรก็จะเป็นผู้ฝากข่าวไปบอกไปกระจายไปประสานนะครับผม
แล้วในทางการเตือนภัยของทางการอิหร่านต่อบรรดาสถานทูตต่างๆเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
ครับ คือด้วยเหตุที่ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับก็จะไม่มีการ
ครับ
แจ้งตรงๆนะครับแต่ของเราในฐานะของสถานทูตเนี่ยก็จะมีการประสานกับ เพื่อนๆนักการทูตสถานทูตอื่นๆนะครับเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดเวลานะครับว่า
ครับ
ณตอนนี้เนี่ยของ เมืองหลวงเขาประเทศเขาเนี่ยมองสถานการณ์ว่าอย่างไรนะครับหรือมันมีพัฒนาการใดที่เราควรต้องจับตาเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ ครับ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็จะนำมาใช้ในการที่จะพิจารณานะครับดำเนินการต่างๆเพื่อดูแลคนไทยนะครับ
ครับ
ครับผม
ทีนี้ คงอยากจะถามเลย สภาพความรู้สึกความเป็นมิตรระหว่างประเทศอิหร่านและชาวอิหร่านกับประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ถ้าดูสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
คือคนอิหร่าน ชอบประเทศไทยมากนะครับนะในแต่ละปีก็เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับปีละ
ครับ
มากที่สุดเนี่ยเคยไปปีละประมาณเกือบ 200,000 คนนะครับ
ครับโอ้ถือว่ามากนะนี่ตัวเลขมาก
มากครับเยอะมากครับครับนี่ก็เป็นหน้าที่หลักหน้าที่หนึ่งของกงสุลที่นู่นก็คือเซ็นเรื่องวีซ่านะครับ
ครับ
<laughs> นะฮะครับผมก็แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยพอด้วยเศรษฐกิจด้วยแรงที่มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงขึ้นเนี่ยก็ทำให้จำนวนน้อยลงนะครับแต่ก็เราก็ยังเป็นประเทศที่เขาให้ความสนใจแล้วก็นิยมเดินทางมาอยู่ครับ
ครับหมายว่าประเทศไทยก็จะเป็นเป้าหมายในการเป็นการท่องเที่ยว
ใช่ครับใช่ครับ
และโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับ คนไทย
ระดับประชาชนก็ดีครับเพราะว่าเขาก็คือโดยพื้นฐานเนี่ยเราคนไทยกับคนอิหร่านมีความคล้ายคลึงกันนะฮะก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะครับเป็นคนที่
ครับ
มีจิตใจดีงามนะฮะคือเห็นชาวต่างชาติเราก็ยิ้มยิ้มเราก็ยินดีช่วยอิหร่านก็คล้ายๆกันครับผม
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มาเมืองไทยก็สบาย
ก็สบายครับ
เพราะชาวต่างชาติถ้าชาวต่างชาติแน่นอนคนไทยที่จะยิ้มก่อน
<laughs> ใช่ครับใช่ครับคนอิหร่านเขาก็ค่อนข้างที่จะเนี่ยครับเราไปที่ไหนเมืองไหนถ้าคือก็เหมือนกับสมัยก่อนฮะคือคนต่างชาติเขาก็จะมองและให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ
ครับก็เราก็คุยเรื่องในภาพรวมของอิหร่านนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปคงต้องคุยเรื่องคนไทยนะครับ
ครับผม ครับผมครับ ครับผมครับ
วันนี้ขอบคุณคุณชาครีทิพย์นะครับเสวิกุลนะครับเลขานุการเอกทำหน้าที่กงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ช่วงนี้มาถึงช่วงของปฏิทินต่างแดนค่ะ ไปดูซิว่าปฏิทินแรกนั้นมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
ใช่ครับปฏิทินแรกของเราวันนี้จะไปกันที่สหรัฐอเมริกานะครับทางด้านของนายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสครับก็ได้ไปเยือนที่รัฐแอริโซนาเพื่อหารือกับทางด้านของนายเกรย์สเตตันนะครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองฟีนิกซ์พร้อมด้วยกับนายเจอรี่เนเบอร์สนะครับซึ่งก็เป็นนายกเทศมนตรีเมืองแฟลกสตาฟเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือแล้วก็การดูแลคนไทยด้วยครับ
จากสหรัฐอเมริกานะคะไปดูปฏิทินที่ 2 กันที่ประเทศเยอรมนีกันบ้างค่ะ ขอเชิญชาวไทยในเยอรมนีนะคะร่วมงานวัฒนธรรมไทยเมืองนอยมอนสเตอร์ประจำปี 2556 เป็นการจัดงานหน้าร้อนครั้งแรกของเมืองในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ งานจัดขึ้นระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็จะมีกิจกรรมทางศาสนาทอดผ้าป่าสามัคคี รายได้ทั้งหมดนำถวายวัดพุทธบารมีที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับพุทธศาสนิกชนไทยที่อยู่ในเยอรมนีในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ
ก็ไปร่วมงานกันได้นะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเราส่งกันเข้ามาได้ครับที่อีเมล
ค่ะ
thaioversea1@gmail.com ครับ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดรายการของเราไปวันไหนก็สามารถที่จะไปติดตามย้อนหลังกันได้ ผ่านทาง YouTube ค่ะโดยพิมพ์คำว่า Thailand Report และตามด้วยวันเดือนปีที่คุณผู้ชมอยากจะติดตามรับชมนะคะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถที่จะติดตามรับชมได้ ผ่านทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีและรับชมได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
แต่วันนี้หมดเวลาของ Thailand Report ของเราแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม วันนี้คุณรัตนมนผมสิงห์สุวรรณพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย